พระเจอกระสือ หากพูดถึงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้ เป็นที่ทราบกันดีว่า มีคำย่อยฮิตติดปากคู่กับคำว่าโควิดคือ การกักตัว และโรคโควิดกับการกักตัวนี้ ก็ไม่เว้นแม้แต่พระ เรียกว่าเดือดร้อนกันถึงผ้าเหลืองกันเลยทีเดียว ก็เพราะเชื้อโรคมันไม่ได้เลือกฐานะหรือบรรดาศักดิ์ของใครหรอก ณ ที่วัดแห่งหนึ่ง มีพระติดโควิดกันแล้วหนึ่งท่าน แล้วพระที่อยู่กุฏิเดียวกันสองท่าน คือ พระตาลกับพระวัน ทั้งสองจึงต้องไปกักตัว และที่ที่เหมาะที่สุดในการกักตัวครั้งนี้คือ ใกล้ๆกับวัดนั่นละ ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไป คงไม่มีใครกล้าไปอยู่ที่นั่นแน่ แต่นี่เป็นพระ คงไม่มีความกลัวเรื่องผีเรื่องวิญญาณอยู่แล้ว แต่เพียงคืนแรกของการกักตัว ก็เจอดีเข้าให้เลย คือพระทั้งสองได้ยินเสียงเด็กทารกร้องอูแวอูแว เมื่อทารกน้อยที่กำลังหิวนม พระทั้งสองเลยแน่ใจแล้วว่าคงเจอดีเข้าให้แล้ว เพราะสถานที่แบบนี้จะมีใครพาเด็กทารกมาร้องไห้อยู่ที่นี่ได้ พระทั้งสองจึงได้แต่แผ่เมตตาให้ และก็อยู่กันแต่ในที่พักที่ได้เตรียมไว้ให้ พระตาลพระตาล ท่านได้ยินเสียงร้องของเด็กทารกร้องไห้หรือเปล่า ทำไมจะไปได้ยินล่ะ ร้องแล้วเสียงดัง สงสัยคงหิวนมละมั้ง ในนี้ก็ไม่มีนมซะด้วยสิ ท่านจะมาทำเป็นพูดเล่นไปนะ มาช่วยกันแผ่เมตตาให้วิญญาณพวกนั้นเถอะ ไอ้จะว่าไม่กลัวเสียทีเดียวเลยก็คงไม่ใช่ เพียงแต่พระกับคนธรรมดาทั่วไป จะเรียนวิชาทางธรรมที่ต่างกัน หลังจากที่พระทั้งสองท่านช่วยกันแผ่เมตตาให้กับวิญญาณที่อยู่ณที่นี่ สักพักเสียงร้องนั้นก็เงียบไป แต่ไม่นานก็ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงเจ็บท้องจะคลอดลูก ร้องโอดโอยอย่างน่าเวทนา จากเสียงที่ดังมาแว่วๆก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆและเสียงร้องโอดโอยนั้นก็ดังตลอดทั้งคืน จนพระวันกับพระตาลแทบจะไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียว พอผ่านไปคืนที่สอง ในขณะที่พระวันกำลังจะออกไปเข้าห้องน้ำ ก็เห็น ผีกระสือ ที่เป็นดวงไฟลอยอยู่หน้าห้องน้ำ ตอนแรกพระวันจะเข้าห้องน้ำ แต่พอมาเจอกับสิ่งที่เห็นเข้าก็ถึงกับหันหลังเดินกลับไปยังที่พักในทันที ในระหว่างที่ท่านกำลังเดินกลับที่พักนั้น ผีกระสือสาวนั้น ก็ลอยตามพระวันมาติดๆจนพระวันต้องเดินเร็วจนแทบจะวิ่งอยู่แล้ว แต่ก็ท่องคำว่า สำรวมสำรวม ไปตลอดทาง จนถึงที่พัก จึงไปตามพระตาลให้ไปเป็นเพื่อนเข้าห้องน้ำ แล้วพระทั้งสองก็พากันเดินไปยังห้องน้ำ พอไปถึงก็เห็น ผีกระสือผู้หญิงลอยอยู่ที่เดิม ตอนแรกพระตาลรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาใบหน้าของผีกระสือสาวนั้นอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยรู้จักที่ไหน พระตาจึงเทศตักเตือนผีกระสือสาวนั้นไปว่า เป็นผีก็อยู่ส่วนผี มาตามหลอกพระทำไม ไม่กลัวบาปกรรมเลยหรือไง กูไม่กลัว คนที่มันหลอกลวงทิ้งกูไป มันยังไม่กลัวบาปกรรมเลย ก็แล้วทำไมถึงไม่ตัดกิเลสนั้น และไปอยู่ที่ที่ควรอยู่เสียทีละ สักพักผีกระสือสาวนั้นก็ลอยหายไปทันที พอพระทั้งสองเดินกลับถึงที่พัก ก็พบว่า ผีกระสือตัวเดิมมาดักรออยู่ที่หน้าที่พักแล้ว พร้อมกับแสดงสีหน้าอาฆาตอย่างรุนแรง หลังจากนั้นพระตาก็เห็นกับตาว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในท่าคลอดลูก และผีผู้หญิงคนนั้น ก็เบ่งคลอดลูกออกมา ทารกที่ตัวเปื้อนเลือดค่อยๆคลานออกมาอย่างช้าๆ และพอออกมาก็มานั่งเสียยิ้มพร้อมกับเสียงพูดว่า พ่อจ๋า พ่อทิ้งหนูกับแม่ไปทำไม พ่อใจร้ายหนูเกลียดพ่อ พระวันเห็นว่าท่าไม่ดี จึงหยิบสิ่งของบางอย่างออกมาจากย่าม แล้วปาใส่ผีกระสือตัวนั้น จนมีเสียงกรีดร้องดังไปทั่วทั้งป่าช้า ไม่นาน ผีกระสือจอมอาฆาตตัวนั้น ก็อันตรธานหายไป แต่ผีเด็กที่เพิ่งคลอดออกมา ทำท่าจะเข้ามาทำร้ายพระตาล แล้วพระวันก็หันไปหยิบสิ่งของเดิม และปาใส่ผีเด็กทารก จนลงไปนอนชักดิ้นชักงอ และผีเด็กก็ค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นเลือดสดๆกองอยู่ตรงนั้น ส่งกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้มไปทั่วทั้งบริเวณนั้น จนพระทั้งสองถึงกับสะอิดสะเอียนกับกลิ่นที่เน่าเหม็นนั้นแทบจะอาเจียนออกมา พระทั้งสองไม่ได้คาดคิดว่าการมากักตัวในครั้งนี้ จะสร้างความสยดสยองได้ถึงขนาดนี้ พอรุ่งเช้า พระทั้งสองท่านก็บอกกับคนที่ไปส่งเสบียงอาหารว่า ให้หาที่กักตัวให้ใหม่ เพราะถูกรบกวนเหลือเกิน คงอยู่กันต่อไปไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ต้องหาที่กักตัวใหม่ สงสัยคงอยู่กันไม่ไหวแล้วล่ะ ผีกระสือมันมารบกวนทุกคืนเลย อย่าคิดว่าเป็นพระแล้วจะไม่กลัวผีเสียทีเดียวเลยนะ ไอ้กลัวน่ะไม่ถึงกับกลัวจนไม่มีสติหรอก แต่จะให้ต้องทนฟังเสียงร้องโอดโอยอย่างน่าเวทนานี้ทุกคืน มันก็คงไม่ไหวจริงๆ เพราะผีกระสือสาวตัวนั้น ดูมันจะอาฆาตแค้นหนักมาก แต่ไม่รู้ว่าแค้นใคร และแค้นเรื่องอะไร และคนที่มีหน้าที่ส่งเสบียงอาหารก็รับปากว่า จะจัดหาที่กักตัวให้ใหม่ แต่ยังไง คืนนี้ก็คงต้องพักที่นี่ตามเดิมก่อน เอาไว้พรุ่งนี้จะจัดการหาที่ใหม่ให้ เพราะคืนนี้เลยคงไม่ทัน เมื่อได้ยินดังนั้นพระทั้งสองท่านถึงกับหันมามองหน้ากันทันที คล้ายกับว่าจะเป็นการรับรู้ว่าต้องอยู่ที่นี่อีกคืนหนึ่ง เอาเถอะ อยู่มาได้ทั้งสองคืน อยู่อีกสักคืนจะเป็นอะไรไป และก็เป็นอีกคืนที่พระทั้งสองต้องกักตัวอยู่ที่นั่นอีกหนึ่งคืน แต่คืนนี้ ดูจะเงียบวังเวงแปลกๆชอบกล บรรยากาศเงียบสงัด แต่แฝงไปด้วยความอึมครึม ความเย็นเยือกเข้ามากระทบผิวกายภายนอกผ้าเหลือง ทั้งๆที่ไม่มีลมพัดผ่านมาเลย เมื่อความเงียบปกคลุมสถานที่แห่งนี้ คงไม่มีอะไรที่จะทำได้ดีไปกว่า การนั่งสมาธิ กำหนดจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน แต่ทันใดนั้น เสียงวิววิวอันชวนขนลุกขนพองสยองก้าวก็เข้ามากระทบส่วนประสาท พระทั้งสองสะดุ้งจนลืมตาพร้อมกัน และพระวันก็ถามขึ้นว่า นั่นมันเสียงร้องอะไร ทำไมดังหวีดหวิวแสบแก้วหูไปหมดแบบนี้ล่ะ พระตาไม่ตอบอะไร ลุกขึ้นเดินออกไปดูข้างนอก ก็เห็นว่า วิญญาณหลายตนค่อยๆคลานออกมาจากหลุม จนเต็มลานไปหมด ส่วนเสียงร้องหวีดหวิวนั้น คงเป็นเสียงสัตว์ที่เห็นวิญญาณเหล่านี้ แล้วพากันร้องด้วยความกลัว บนสัญชาตญาณของมัน พระตาเห็นแบบนั้นก็รีบไปหยิบลูกประคำออกมา และกลับมานั่งสมาธิเหมือนเดิม พระวันเห็นแบบนั้น ก็รู้ทันทีว่าข้างนอกเหตุการณ์คงไม่ปกติเสียแล้ว แต่ก็ต้องทำสมาธิตามพระตาในทันที ไม่นาน เหล่าวิญญาณลายพวกนั้นก็ไต่ขึ้นมาบนที่พัก บ้างก็ไต่ขึ้นอยู่บนหลังคา และค่อยๆแงะกระเบื้องหลังคาออกและโผล่หน้าก้มลงมองมายังผู้ที่อยู่เบื้องล่าง เมื่อพระตาลเงยหน้าขึ้นมอง ก็เล่นเอาตกใจไปเหมือนกัน รีบสะกิดพระวันที่นั่งสมาธิพร้อมกับนับลูกประคำ โดยไม่มีอาการหวาดกลัวแต่อย่างใด และพระวันก็ชูลูกประคำขึ้น จนวิญญาณร้ายเหล่านั้นพลันตกจากหลังคา กระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทาง จนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด แล้วค่อยๆหายไปทีละตัว เหลือไว้แต่ผีกระสือสาวที่ลอยอยู่ตัวเดียว ยังไม่ยอมไปไหน พี่ตาล พี่จำฉันไม่ได้หรือจ๊ะ มองดูดีๆสิ กระสือสาวพูดกับพระตาลไปแบบนั้น ในขณะที่พระตาลก็พยายามเพ่งมองไปยังใบหน้าของกระสือสาวตัวนั้น อย่างพินิจพิจารณา และทันใดนั้นเขาก็นึกออกและพูดชื่อออกไปว่า สา ใช่สาหรือไม่ ใช่แล้ว ฉันสาเองยังไงล่ะ นึกว่าจะลืมกันเสียแล้ว ไอ้ตาล คำสุดท้ายที่เรียกชื่อของพระตาล เหมือนเต็มไปด้วยความเครียดแค้นอย่างแสนสาหัส แล้วนี่ทำไมสาถึงมาเป็นกระสือได้ล่ะ ก็หลังจากที่พอมึงรู้ว่ากูท้อง มึงก็ทิ้งกูไป กูเที่ยวตามหาที่อยู่ของมึง แต่ก็ไม่พบ กูไม่กล้าพาท้องกลับบ้าน เพราะอับอาย เมื่อไม่มีทางออกใด ทางออกเดียวที่จะดับความอับอายและความเจ็บแค้นใจทั้งหมดได้ ทางออกเดียวคือ ความตายเท่านั้น ในคืนหนึ่ง ขณะที่จะผูกคอฆ่าตัวตายที่ใต้ต้นไม้ บังเอิญมีผีกระสือผ่านมาเห็นเข้า เขาจึงกัดเชือกที่กำลังจะรัดคอจนเกือบจะหมดลมหายใจอยู่แล้วนั้น จนกูตกลงมาที่พื้น และต้องแทงลูกในที่สุด ลูกในท้องคอหักตาย จนต้องทำการเบ่งคลอดออกมาในตอนนั้น มึงไม่เข้าใจความเจ็บปวดทรมานหรอก ว่ามันเจ็บปวดทรมานสักปานใด และผีกระสือนั้นก็ขอให้กูตอบแทนโดยการเป็นทายาทกระสือคนต่อไป ที่กูต้องเป็นกระสือก็เพราะมึง พระตาลเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็สำนึกผิด และบอกว่าที่เขามาบวชเป็นพระก็เพราะสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป ขอให้สายกโทษให้เขา ไม่ กูไม่มีวันยกโทษให้ พูดจบ กระสือสาวนั้นก็ทำท่าจะเข้ามาทำร้ายพระตาล แต่ก็ได้ถูกพระวันใช้มนต์คาถาเป่าใส่กระสือตัวนั้นจนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด แล้วพระวันก็สั่งสอนผีกระสือตัวนั้นว่า จำไว้นะ ไม่ว่าคนหรือผี ถ้ากำจัดความแค้นที่เปรียบเหมือนไฟสุมใจตัวเองได้แล้วแล้วก็ จิตใจก็จะสงบ เมื่อจิตใจสงบก็จะพบความจริงของชีวิต กลับไปเถอะ เรื่องทางโลกปล่อยให้กรรมเป็นตัวตัดสิน พระวันพูดจบ ผีกระสือตัวนั้นก็มีน้ำตาที่ไหลออกมาเป็นสีแดง พร้อมกับค่อยๆพยักหน้า และค่อยๆลอยหายไปในที่สุด พระวันจึงหันไปพูดกับพระตาลว่า ไปแผ่เมตตากันต่อเถอะ ไม่ว่าคนหรือผี ถ้าขจัดความแค้นที่เปรียบเหมือนไฟสุมใจตัวเองได้แล้วล่ะก็ จิตใจก็จะสงบ และเมื่อจิตใจสงบก็จะพบความจริงของชีวิต ส่วนพระตาล เขาก็ต้องอยู่กับความสำนึกผิดและบาปกรรมของเขาต่อไป เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ